โอ้ยโอ้ยไล่ เปลี่ยนเหยื่อไม้เดียว เบรกมันปอก ไปอ่ะ โอ้
เฮ้ยมันลายเงี้ย
ฮะ
มันลายเป็นคอกเลย มันไม่ใช่ปลาคอกนะ ฝีตะปูนยาวอีกสั้นไป
สายเหรอครับ
นั่นแหละ
ต้องเอาหางหรือหัว
หางไม่ต้องรีบ ทำไมไม่เข้าวะ
ล้นเนี่ย
<laughs> โอ้มันล้นนี่หว่า
ตัวมันยาวเหรอ
<laughs> ยาวกว่าเอาเทเลย เทมาตรงกล่องเนี่ย
ตัวมันยาวกว่า ไอ้ตัวมันยาวกว่าไอ้ก้นในนี่
สวิง มา โอ้โหยาวเหยียดเลยครับ กระโดดหางขึ้นหน่อย อ่าฮะ
ยืนไหม เทียบกับตัว เอวอ่ะ
ยกต้องยกสูงยกเท่าหัวยกเท่าหน้าอย่างนี้ก็วัดขนาดได้ อย่างนี้ขนาดได้5 โลใช่ไหม
ดูปอน อันนี้มัน8 ปอนด์นะครับน่าจะ4 โลกว่า ขอบคุณครับ
โอเค จับแน่นๆนะอย่าเอาทิ้ง gripper นะ gripper แพงกว่าปลานะ
เบอร์แพง gripper แพงกับปลานะ ไปแล้ว ทำไมมันไหล
มันเหมือนเพิ่งทิ้งคอกมา ไม่ใช่ปลาคอกแน่เพราะถ้าคอกมันต้องเขียวปี